ระวังนะ ควันธูปและขี้เถ้าจากธูปส่งผลต่อสุขภาพ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าการจุดธูปในแต่ละครั้ง คนส่วนใหญ่มักมองข้ามอันตรายจากควันธูปที่มีสารมลพิษที่ปล่อยออกมา ได้แก่ ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ รวมถึงสารก่อมะเร็งอีกด้วยค่ะ เมื่อสูดดมเข้าไปจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มเด็ก สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ นอกจากนี้ขี้เถ้าที่เหลือจากการจุดธูปยังมีสารโลหะหนัก ได้แก่ โครเมียม นิกเกิล ตะกั่ว แมงกานีส ถ้าหากไม่มีการจัดการที่เหมาะสม จะทำให้สารโลหะหนักเหล่านี้ตกค้าง ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม และเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารของคนและสัตว์ได้ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ศาสนาพุทธไม่จุดธูปบูชาค่ะ การบูชาที่ดีคือการนำธรรมะมาปฏิบัติค่ะ